บทส่งท้ายเฉลิมฉลองกับทุกคน วันรุ่งขึ้นเราตัดสินใจพักที่ซูเรียไร้สักพัก กิลด์นักผจญภัยกำลังจะสืบสวนเหตุการณ์นี้และเก็บบันทึกรายละเอียดไว้ เราต้องขออภัยทุกท่านในขณะที่คุณกำลังเหนื่อยล้า อย่างไรก็ตามเราขอขอบคุณที่ให้ความร่วมมือในการสืบสวนของเรา ในกรณีที่มีเหตุการณ์ที่คล้ายกันเกิดขึ้นในอนาคต เจ้าหน้าที่ของสาขาซูเรียไร้มาที่โรงแรมของเราและโค้งคำนับเราด้วยกิริยาที่สุภาพมาก แน่นอนว่าเราไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธ ไอริสและฉันอยู่ในกิลด์นักผจญภัย และในฐานะสมาชิกขององค์กรเป็นเรื่องปกติที่เราควรให้ข้อมูล นอกจากให้การเป็นพยานเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวแล้ว ฉันยังเข้าร่วมการตรวจสอบสถานที่ของศูนย์สักการะเขาวงกตใต้ดิน และช่วยเขียนรายงานส่วนหนึ่งด้วย ด้วยเหตุนี้ฉันจึงต้องขยายเวลาการพักอาศัยในซูเรียไรท์และสมาคมนักผจญภัยก็จ่ายค่าที่พักเพิ่มเติมให้ฉัน เมื่อพิจารณาว่าศาลาห้าดาว เป็นโรงแรมที่หรูหราที่สุดในเมือง นี่เป็นข้อเสนอที่ใจดีมากฉันหวังว่าบริษัทญี่ปุ่นจะได้รับบทเรียนจากเรื่องนี้ ส่วนกำหนดการเดินทางเราติดต่อบริษัทสกาเลตเทรดดิ้งเพื่อจัดตารางใหม่ เนื่องจากมีเวลาว่างมากมายในตารางเริ่มต้น จึงไม่น่าเป็นไปได้ที่เราจะมาสายสำหรับพิธีมอบรางวัลในเมืองหลวง มันเป็นช่วงเย็นของวันที่หกของค์การเข้าพักของเรา และในที่สุดเราก็ทำธุระของเราเสร็จเรียบร้อย เมื่อเราออกจากอาคารกิลด์นักผจญภัย พวกเราทุกคนก็ยืดตัวออกไป ในที่สุดก็จบลงแล้ว ฉันคิดว่านี่ยากกว่าการต่อสู้กับมังกรตะกละ ไอริสถอนหายใจลึกๆ และลินลี่ก็พยักหน้าข้างๆเธอ ฉันก็เหนื่อยนิดหน่อยเหมือนกัน ลินลี่โอนีจังคุณสบายดีไหม ฉันจะนวดให้คุณทีหลัง เราเริ่มเดินไปที่โรงแรมในขณะที่เราพูดคุยกัน พรุ่งนี้เช้าเราก็จะออกเดินทางสู่ท่าเรือฟอร์ตในที่สุด วันนี้เป็นคืนสุดท้ายของเราในซูเรียไรท์และเนื่องจากเป็นคืนสุดท้ายของเราที่นี่ เราจึงอาจทำอะไรแปลกๆได้เช่นกัน ขณะที่เรากำลังคิดอยู่ก็มีผู้หญิงผมสีบลอนด์ยาวมาจากฝั่งตรงข้ามถนน มันคือแคลนักผจญภัยระดับดี ฉันได้รับแจ้งว่าเธอมีบ้านของครอบครัวอยู่ที่ซูเรียไรท์และฉันก็เดาว่าเธอกำลังเดินทางกลับบ้าน เธอสวมเสื้อเชิ้ตแขนสั้นและกางเกงขาสั้น และถือกล่องสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ในมือทั้งสองข้าง ยาฮูโคจิ สวัสดี สวัสดี ฉันเพิ่งจะไปถึงโรงแรมของคุณ คุณอยากเจอฉันเหรอ โคชิหรือว่าจะเป็นงานปาร์ตี้ของโคชิซามะ เห็นไหมคราวนี้คุณก็ปกป้องเมืองเหมือนกันใช่ไหม เอาละนี่คือของขวัญเพื่อขอบคุณ แคลเสนอกล่องสี่เหลี่ยมให้ฉัน ฉันหยิบกล่องขึ้นมาแล้วเปิดฝาขึ้นก็พบเค้กชิ้นใหญ่ที่ตกแต่งไว้ข้างใน มันเต็มไปด้วยครีมและผลไม้และดูหรูหรามาก คุณทำเค้กชิ้นนี้เหรอ เมื่อลินลี่ถามแบบนั้นแคลก็พองหน้าอกของเธอออก พ่อแม่ของฉันมีร้านเค้กฉันกับป้าทำเค้กนี้ด้วยกันมันอร่อยมาก ว้าว ตั้งตารอ โอ้ซูรารันนั่นเป็นการตอบรับที่ยอดเยี่ยม แคลตบหัวซูราราแล้วหันมาหาฉันแล้วพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ยังไงก็ตามโคจิฉันได้ยินมาว่าคุณเอาชนะมังกรตัวอื่นได้ หากคิดว่าคุณฆ่ามังกรตัวที่สองได้ คุณคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดจริงๆ มันไม่บ้าเหรอ มันบ้าแน่นอน ไอริสพยักหน้า มันเป็นสัญญาณของมิตรภาพที่เธอเข้ากับน้ำเสียงของแคลหรือเปล่า ในอัตรานี้ฉันมั่นใจว่าเขาจะสังหารมังกรตัวที่สามได้ในอนาคตอันใกล้นี้ ไอรินฉันรู้ว่าคุณหมายถึงอะไรแต่ฉันไม่ได้หมายถึงแค่มังกรสามตัวเท่านั้น แต่ยังรวมถึงมังกรสี่ห้าหรือแม้แต่หกตัวด้วย ฉันไม่ควรทำอย่างนั้น หากบันทึกการฆ่ามังกรของฉันยังคงเพิ่มขึ้น นั่นหมายความว่าภัยพิบัติอีกมากมายจะฟื้นคืนชีพ ฉันไม่ต้องการที่จะเห็นสิ่งนั้นเกิดขึ้นโดยสุจริต ฉันไม่ชอบของหยาบๆเลย ฮะ ไอริสลินลี่และแคลต่างก็เอียงหัวเข้าหากัน เมื่อพูดถึงซูราราเขางอร่างกายแล้วทำเครื่องหมายบนร่างกายของเขา เอาละทิ้งเรื่องตลกของโคจิไปซะ แคลกระแอมในลำคอพร้อมกับไอเล็กน้อย ฉันมอบเค้กให้คุณแล้วและธุระของฉันก็จบลงแล้วดังนั้นฉันจะกลับบ้านพบกันใหม่ ด้วยการยกมือขวาขึ้นอย่างรวดเร็วแคลก็วิ่งออกไปพร้อมกับก้าวเท้าเบาๆ ฉันจะพูดอะไรได้เธอเป็นอิสระมากใช่ไหม ฉันมีเค้กที่ตกแต่งอย่างวิจิตรงดงามอยู่ในมือ แต่ฉันควรทำอย่างไรกับมัน เฮ้เฮ้อาจารย์ซังฉันอยากกินเค้ก ขวา ฉันคิดอยู่พักหนึ่งแล้วจึงแนะนำให้ทุกคน ในเมื่อเราอยู่ที่นี่เรามาทานอาหารเย็นแบบพอประมาณในคืนนี้และกินเค้กที่โรงแรมกันเถอะ นั่นฟังดูดีมีอะไรเกิดขึ้นมากมายในซูเรียไร ดังนั้นเรามาถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองกัน แล้วคุณละลินลี่ ไม่มีปัญหา เย้ ฉันก็เหมือนกันฉันก็เหมือนกัน แล้วเราก็เข้าไปกันหมด ฉันพยักหน้าและเก็บเค้กที่ตกแต่งแล้วไว้ใน item box ของฉัน ถ้าฉันทำสิ่งที่งดงามเช่นนี้ตกโดยไม่ได้ตั้งใจ ปาร์ตี้ฉลองจะพังทลาย หลังจากรับประทานอาหารเย็นเบาๆเราก็กลับมายังโรงแรมของเราซึ่งก็คือศาลา5ดาว เรารวมตัวกันในห้องนั่งเล่นในห้องของฉันและเริ่มเตรียมงานปาร์ตี้ ฉันหยิบเค้กที่ตกแต่งแล้วออกมาจาก item box ของฉันและกลิ่นหอมหวานก็ลอยไปในอากาศ อาจารย์ซังฉันหิวแล้ว คุณรออีกหน่อยได้ไหม ใช่ ฉันตื่นเต้น ฉันตื่นเต้น ดวงตาของซูราระเป็นประกายขณะที่เขามองดูเค้กที่ตกแต่งแล้ว ฉันยิ้มให้เขาและหยิบมีดส้อมและจานสำหรับพวกเราสี่คนออกมาจาก item box ก่อนหน้านี้ฉันเคยสร้างมันขึ้นมาด้วย Creation โดยใช้ต้นฮิคิโนะ ฉันหยิบมีดขึ้นมาเปิดใช้งาน Dexterity ของฉันและตัดเค้กที่ตกแต่งแล้วออกเป็นชิ้นๆ ขนาดดั้งเดิมใหญ่เกินไปดังนั้นฉันจึงตัดมันออกเป็น 16 ชิ้นเท่าๆกันในครั้งนี้ ครูขอบคุณนะคุณเก่งจริงๆใช่ไหม มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ ฉันวางเค้กหนึ่งชิ้นลงบนจานของทุกคน เครื่องดื่มเป็นไวน์และน้ำองุ่น ซึ่งทั้งสองอย่างนี้เป็นของขวัญขอบคุณจากฟาร์มในโทอุเอะ ในห้องมีแก้วไวน์อยู่ฉันก็เลยตัดสินใจใช้มัน ฉันจะดื่มไวน์ ฉันจะเอาน้ำองุ่น ฉันก็จะดื่มน้ำผลไม้หนึ่งแก้วด้วย เมื่อเครื่องดื่มกระจายหมดแล้วฉันก็ยกแก้วขึ้น ถ้าอย่างนั้นเพื่อเป็นการฉลองการทำงานหนักร่วมกันของเรา ชัยโย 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 เยชัยโย เสียงแก้วที่กระทบกันดังก้องไปทั่วห้องนั่งเล่น งานเลี้ยงฉลองจึงเริ่มต้นขึ้นและเค้กก็อร่อยเกินคาดเสียอีก ครีมเข้มข้นไส้หวานเหมือนเค้กสปันและความเปรี้ยวของผลไม้ช่วยเน้นรสชาติและทำให้คุณกลับมาทานอีก มันดีมาก ฉันกินได้หลายอย่างเลย อาจารย์ซังฉันชอบเค้กนี้นะ ฟูวา ลินลี่กำลังกินเค้กด้วยสีหน้าเหมือนฝันขณะที่เธอกัดครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อลิ้มรสมัน เธอน่ารักเหมือนสัตว์ตัวเล็กๆ ทุกคนรวมทั้งฉันด้วยต่างก็คลั่งไคล้เค้กในตอนแรก อย่างไรก็ตามอาจเป็นเพราะพุงของเราโตขึ้นเราจึงค่อยๆเริ่มพูดคุยกันมากขึ้นเรื่อยๆ หัวข้อสนทนาคือเหตุการณ์ในซูเรียไร ห้องอาบน้ำกลางแจ้งในวันแรกที่มาถึง เทศกาลในวันที่สองการเผชิญหน้ากับเขาความพ่ายแพ้ของผู้เฒ่าลิชอ และแล้วการต่อสู้กับมังกรตะกละ พวกเราทำได้ดีเพื่อที่จะชนะใช่ไหม ไอริสพึมพำกับตัวเองและลินลี่ก็พยักหน้าข้างๆเธอ ถ้าไม่ใช่เพราะโคซังฉันคิดว่าเราคงลำบากกันมาก ไม่ฉันไม่สามารถเอาชนะมังกรตะกละได้ด้วยตัวเอง ขอขอบคุณไอริสและลินลี่สำหรับความช่วยเหลือของคุณขอบคุณ ฟูฟูฉันดีใจที่สามารถช่วยคุณได้ อืม ใช่ ด้วยเหตุผลบางอย่างการแสดงออกของลินลี่ก็ขุ่นมัวขณะที่เธอหันศีรษะ เกิดอะไรขึ้นกับเธอ อย่างที่ฉันจำได้ก่อนที่ฉันจะใช้ธนูอิกดราซิลลินลี่ก็พูดอะไรบางอย่างแปลกๆ ฉันขอมอบชีวิตของฉันให้กับคุณ นั่นคือสิ่งที่เธอพูด มันเป็นคำพูดที่น่ารำคาญมากใช่ไหม ฉันรู้สึกว่าจะมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นถ้าฉันปล่อยมันไว้โดยไม่มีใครดูแล ลินลี่เป็นเพื่อนคนสำคัญของฉันและหากเธอกำลังประสบปัญหาฉันก็อยากช่วยเธอให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ฉันจะถามเธอในขณะที่ฉันทำได้ ลินลี่ฉันขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม เออาใช่ ก่อนที่คุณจะใช้ธนูคุณพูดประมาณว่า ฉันจะสละชีวิตเพื่อมัน นี่มันหมายความว่ายังไงเนี่ย นั่นคือ ลินลี่ดูลำบากใจแล้วเธอก็เงียบไป เกิดอะไรขึ้น ไอริสเปิดปากของเธอในขณะที่ฉันกำลังไตร่ตรอง ลินลี่มันเป็นสิ่งที่คุณมีปัญหาในการพูดถึงหรือเปล่า เลขที่ มันไม่ใช่แบบนั้นหรอกลินลี่ส่ายหัว ฉันมีหลายอย่างที่ฉันไม่เข้าใจและฉันก็ไม่สามารถจัดการมันด้วยตัวเอง ถ้าอย่างนั้นคุณคงอยากคุยกับเรา สุราราพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังขึ้นเล็กน้อย นักวิชาการโบราณบอกว่าการเข้าใจเรื่องต่างๆในใจจะง่ายกว่าถ้าคุณพูดคุยกับใครสักคน นั่นเป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอน ฉันมีประสบการณ์ของตัวเองว่าการสนทนาช่วยให้ฉันจัดระเบียบความคิดได้ ฉันพยักหน้าแล้วพูดกับลินลี่อีกครั้ง ทำไมคุณไม่บอกเราว่าคุณคิดอย่างไร น่าแปลกที่มีความเป็นไปได้ที่สิ่งนี้จะช่วยแก้ปัญหาได้ ผมว่าอย่างนั้น โคซังอาจจะพูดถูก ลินลี่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแต่ในที่สุดก็พยักหน้า อย่างที่ฉันได้อธิบายให้คุณฟังก่อนหน้านี้ ตามตำนานของศาสนา God of War ว่ากันว่า God of War Shrine Maiden มีภารกิจสองภารกิจคุณจำเรื่องนั้นได้ไหม โอ้ใช่แน่นอน ฉันตอบทันที อย่างหนึ่งคือการมอบธนูของอิกดราซิลให้กับ Transmigrator และอีกอย่างคือการค้นหาดาบวิเศษแกรมใช่ไหม ถูกต้อง อย่างไรก็ตามจริง ๆ แล้วยังมีภารกิจที่ 3 อีกภารกิจหนึ่งที่ไม่ได้กล่าวถึงในประเพณี ฉันได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้จากการมองการไกล เมื่อตอนที่ฉันยังเป็นเด็ก ภารกิจประเภทนั้นคืออะไร เมื่อฉันถามสิ่งนี้ลินลี่ก็จ้องมองอย่างลังเลเล็กน้อย แล้วเธอก็ตอบด้วยเสียงกระซิบ เมื่อผนึกธนูถูกหักมันก็คือการเรียกลูกศร Calamity Killer มาแลกกับชีวิตของข้า ฉันเห็น เป็นเพราะการมองการไกลที่ลินลี่เมื่อเห็นคันธนูจึงพูดว่าฉันจะเสนอชีวิตของฉัน แต่สิ่งที่จำเป็นจริง ๆ ไม่ใช่ชีวิตแต่เป็นพลังเวทมนต์ นี่อาจเป็นสาเหตุที่ลินลี่สับสน นั่นหมายความว่าฟอรีไซปิดอยู่เหรอ เมื่อไอริสพูดเช่นนั้นลินลี่ก็ตอบด้วยสีหน้างุนงง ฉันไม่เข้าใจ อาจเป็นได้ว่าอนาคตมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากปัจจัยบางอย่าง หรืออาจเป็นได้ว่าการต่อสู้ครั้งต่อไปในอนาคตจะเป็นไปตามที่ฟอรีไซคาดการไว้ ในส่วนของฉันฉันคิดว่าอย่างหลังมีแนวโน้มมากกว่า ลินลี่โอนีจังคุณจะตายเหรอ สุราราพึมพำอย่างเศร้าใจ ฉันไม่ต้องการสิ่งนั้น ขอบคุณนะซูราระซังแต่ฉันภูมิใจที่ฉันเป็น God of War Shrine Maiden และฉันก็พร้อมสำหรับมันตั้งแต่แรกเริ่ม ลินลี่หันมาหาฉันขณะที่เธอพูดสิ่งนี้และพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น น้ำเสียงและการแสดงออกของเธอแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจและความเชื่อมั่นอันแน่วแน่ของเธอ เมื่อฉันต่อสู้กับเดวิลทรีในทวย โคซานช่วยฉันจากสถานการณ์ที่อันตราย เพื่อชำระหนี้นั้นฉันจะสละชีวิตเมื่อจำเป็น ลินลี่จัง ข้างๆฉันไอริสพูดไม่ออก เธอดูสับสนไม่รู้จะพูดกับเธออย่างไร ตกลงฉันตอบแล้วมองตรงไปที่ลินลี่ ถ้านั่นคือการตัดสินใจของลินลี่ ฉันก็เคารพมันในฐานะเพื่อนแต่ฉันไม่อยากให้ลินลี่ตาย หากสถานการณ์กลายเป็นการมองการไกล ในอนาคต ฉันจะค้นหาวิธีป้องกันไม่ให้ลินลี่ถูกสังเวยจนกว่าจะถึงที่สุด ไม่เป็นไรกับคุณเหรอ ใช่ ลินลี่พยักหน้า ฉันจะไม่เปลี่ยนปณิธานของฉันที่จะทำภารกิจให้สำเร็จ แต่ฉันอยากจะมีอายุยืนยาวขึ้นถ้าเป็นไปได้ และไปเที่ยวสถานที่ต่างๆกับโคซังและคนอื่นๆ คุณคิดว่าฉันเห็นแก่ตัวเหรอ ไม่มันไม่ใช่ ใช่ไหมไอริส ใช่ ฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติที่จะทำ ลินลี่โอนีจังฉันจะช่วยคุณด้วยหากคุณมีปัญหาใดๆเพียงแจ้งให้เราทราบ ขอบคุณทุกคอนอ หลังจากพูดสิ่งนี้ลินลี่ก็ยิ้มเบาๆ รอยยิ้มนั้นเปราะบางและสวยงามราวกับดอกไม้หิมะที่กำลังละลาย หลังจากนั้นเรายังคงคุยกันถึงประสบการณ์ของเราในซูเรียไรและสิ่งต่อไปที่ฉันรู้คือซูรารากำลังนอนหลับอย่างสงบ มุนยา ฉันกินไม่ไหวแล้วเติมหน่อยได้โปรด คุณบอกว่ากินไม่ได้แล้วแต่อยากเติม นั่นเป็นการพูดคุยเรื่องการนอนหลับที่น่าเหลือเชื่อ ฉันหัวเราะแล้วหันไปสนใจลินลี่ คุกซู ลินลี่ก็หลับตาและหลับไปโดยใช้ที่วางแขนของโซฟาเป็นหมอน ใบหน้าที่หลับไหลของเธอไร้เดียงสาและเหมาะสมกับวัย เฮคู ไอริสกระซิบบอกฉัน ออกไปสูดอากาศสักหน่อยไหม ฉันชอบนะ ลินลี่และซูราราต่างก็นอนหลับสบาย และฉันรู้สึกเสียใจเล็กน้อยหากฉันปลุกพวกเขาขึ้นมา ฉันกับไอริสพยักหน้าให้กันและลุกขึ้นจากโซฟาอย่างเงียบๆ มีประตูด้านหลังห้องนั่งเล่นเปิดออกไปด้านนอกจึงออกไปที่ระเบียง มองขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืนเราเห็นดวงดาวมากมายส่องแสง ลินลี่จังกำลังหลับสบาย บางทีเธออาจจะรู้สึกดีขึ้นหลังจากปล่อยสิ่งต่างๆมากมายออกไป เธอเหมือนกับเฟลิสนิดหน่อยในเรื่องที่เธอถือของต่างๆไว้บนไหล่แบบนั้น ไอริสถอนหายใจเล็กน้อยและพึมพำขณะที่เธอมองไปในระยะไกล โปรไฟล์ของเธอค่อนข้างจะเต็มไปด้วยความเศร้าโศก เฟลิสเป็นน้องสาวฝาแฝดของไอริสและ Dragon God Stream Maiden อีกคน เมื่อ 3 ปีก่อนเธอถูกสัตว์ประหลาดโจมตีเสียชีวิต เฟลิสยังมีการมองการไกล อีกด้วยเมื่อมองย้อนกลับไปฉันคิดว่าเธอรู้เมื่อเธอกำลังจะตาย เธอจัดข้าวของของเธอและทิ้งจดหมายลาตายไว้ด้วย บางทีเธออาจจะรู้ทุกอย่างผ่านความฝัน ฉันว่าเธอน่าจะทำนะ ไอริสพยักหน้าแล้วพูดต่อ ตอนที่เฟลิสจากไปฉันรู้สึกเสียใจมากถ้าฉันอยู่ที่นั่น ฉันอาจจะสามารถช่วยเธอได้ฉันคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นมาก เพราะเหตุนั้น คุณคงไม่อยากทำผิดพลาดเหมือนกัน ใช่ ฉันแน่ใจว่าฉันกำลังเปรียบเทียบลินลี่กับเฟลิส มันไม่ใช่เรื่องเลวร้าย เป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะจมอยู่กับอดีตและใช้ประโยชน์จากมันในอนาคต มันเป็นเรื่องธรรมชาติ ขอบคุณ ฉันรู้สึกสบายใจนิดหน่อยที่ได้ยินคุณพูดแบบนั้น ไอริสยิ้มเล็กน้อย หลังจากนั้นไม่นานเราสองคนก็จ้องมองท้องฟ้ายามค่ำคืนอย่างเงียบๆแล้วไอริสก็พึมพำ เฮคู มีอะไรผิดปกติ คุณใช้ Flying Potion ในการต่อสู้กับมังกรตะกลัดใช่ไหม ฉันสงสัยว่ามันจะได้ผลกับฉันไหมถ้าฉันดื่มมัน นั่นกระทันหันมาก ไอริสดูหวนคิดถึงวันเก่าๆเล็กน้อยเมื่อฉันตอบ เมื่อก่อนเฟลิสเคยบอกว่าเธออยากเป็นนกและบินได้อย่างอิสระ ฉันก็สนใจเรื่องนั้นเหมือนกัน อ้าวแล้วทำไมไม่ลองดูล่ะ ฉันหยิบ Flying Potion 2 อันออกมาจาก Item Box ของฉันและเสนอให้ไอริส1อัน ฉันมีสต็อกมากมายรู้สึกอิสระที่จะดื่มพวกเขา ขอบคุณ งั้นฉันก็มีอันหนึ่ง เราจิบ Flying Potion ครั้งแรกในเวลาเดียวกัน เราทั้งสองลอยอยู่ในอากาศ ฉันคุ้นเคยกับมันแล้วแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ไอริสบินได้ด้วยตัวเองด้วย Wind Blessing S บวก เห็นได้ชัดว่าเป็นเรื่องยากสำหรับเธอที่จะรักษาสมดุล และเธอก็สูญเสียท่าทางกลางอากาศ คอรา คุณสบายดีไหม ฉันยื่นมือซ้ายไปทางไอริส ยอใช่ ไอริสจับมือซ้ายของฉันไว้บนตัวเธอแล้วพยายามลุกขึ้น และเกือบจะล้มลงอีกครั้ง อย่างไรก็ตามเมื่อเธอทำซ้ำๆแล้วซ้ำอีกดูเหมือนว่าเธอจะเข้าใจมันได้และท่าทางของเธอก็มั่นคงในที่สุด มันค่อนข้างยาก มันเป็นงานที่ดีเป็นครั้งแรกถ้าอย่างนั้นเรามาลองเพิ่มความสูงในครั้งต่อไปกันเถอะ ฉันจะทำอย่างไร ยืดหลังให้ตรงแล้วเงยหน้าขึ้นมองเบาๆ แบบนี้ ไอริสยืนเขย่งปลายเท้าของเธอ จากนั้นร่างของเธอก็ค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ ไอริสเพิ่มขึ้นด้วยความเร็วที่ช้ามาก แต่ผมคิดว่าในตอนแรกมันจะเป็นอย่างนั้น ไอริสพุ่งขึ้นไปด้วยความเร็วพอๆกับฉันและฉันก็ตะโกนเรียกเธอ คุณสบายดีไหม ฉันเริ่มเข้าใจแล้วแต่ถ้าไม่ระวังจะล้มฉันจับมือคุณได้ไหม แน่นอน ฉันจะสนับสนุนคุณเพื่อที่คุณจะได้ไม่ตก ใช่ฉันไว้ใจคุณ ไอริสตอบและบีบมือซ้ายของฉัน เราสองคนก็ขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืนด้วยกัน ทันทีที่เราไปถึงระดับความสูงที่สามารถมองเห็นซูเรียไรทั้งหมดได้ เราก็หยุดครู่หนึ่ง สวย ไอริสพูดขณะมองเมืองซูเรียไรจากมุมสูง ตะเกียงวิเศษทั้งที่นี่และที่นั่นในเมืองกระพริบ ส่องสว่างไปทั่วบริเวณด้วยแสงอันนุ่มนวล ราวกับว่ามีท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวอยู่บนพื้น ฉันหวังว่าลินลี่จังจะได้เห็นมันเหมือนกัน ครั้งต่อไปเราสามคนควรลองบินด้วยกัน ใช่ ฉันแน่ใจว่าเธอจะมีความสุขมาก ไอริสหัวเราะคิกคักแล้วบีบมือซ้ายของฉันแน่นขึ้นเล็กน้อย ฉันหวังว่าเราทุกคนจะสามารถเดินทางร่วมกันต่อไปได้ แน่นอน เป็นยังไงบ้างคะคุณไอริส คุณหมายความว่าอย่างไร คุณรู้ไหมมีภารกิจที่ 3 ที่ซ่อนอยู่สำหรับ God of War Stream Maiden ใช่ไหม ฉันนำสิ่งนี้โดยพูดเช่นนั้นก่อนที่จะดำเนินการต่อ แล้ว Dragon God Stream Maiden มีภารกิจที่คล้ายกันไม่ใช่หรือภารกิจที่เธอจะสละชีวิตเพื่อ ฉันสงสัย ไอริสครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วตอบ อย่างน้อยฉันก็ไม่มีความคิดอะไรเลย ฉันสาบาน ก็แค่นั้นแหละ ความประทับใจของฉันต่อไอริสคือการที่เธอไม่ได้โกหก อย่างไรก็ตามฉันไม่สามารถปฏิเสธความเป็นไปได้ที่จริง ๆ แล้วว่าจะมีภารกิจซ่อนเร้นที่ 3 ในใจของบุคคลนั้นโดยที่พวกเขาไม่รู้ ไอริสเป็นเพื่อนที่สำคัญ ได้โปรดอย่าหายไปในทันที ฉันรู้ ฟุฟุ มีอะไรผิดปกติ ฉันโชคดีมากที่คุณพูดแบบนั้นกับฉัน สีหน้าของไอริสขณะที่เธอยิ้มถือเป็นความสุขที่สุดอย่างหนึ่งที่ฉันเคยเห็น